สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันศุกร์แห่งชาติที่ 31 ตุลาคม 2568 แนวทางของเราวันนี้ฮะ จัดหนักจัดเต็มให้ 5 คู่อีกเช่นเคยครับ ตามหน้าปกคลิปเลยฮะ ได้ลุ้นเสียวเยี่ยวเหนียวกันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์แล้วฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ PSV ไฮโอเฟนเจ้าบ้านครับ เปิดสนามฟิลิปสตาดิโอนรับการมาเยือนฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะฮะ ราคาบอล PSV เจ้าบ้านต่อ 2.5 ลบ 10 คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 2,988 คน ให้เจ้าบ้าน PSV ไฮโอเฟนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 68%ฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 21%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง Fortuna Sittard มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11%ครับ เราไปเช็คฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน PSV ไฮโอเฟนครับ นัดที่แล้วไปเยือนนะครับ ชนะเฟยนูร์ดมา 3-2 ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์รอง 0.25 กินเต็ม ชนะนาโปลี 6-2 ฮะ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 0.25 กินเต็ม ชนะโกอเฮสอีเกิล 2-1 ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 2 ลูกเสียนะครับ ชนะสโว 4-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 1.5 กินเต็ม และเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ 1-1 เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 0.5 ได้ครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 14 เสีย 8 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดผู้มาเยือนอย่างฟอร์ทูน่าซิสตาร์ครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะเกมเมิร์ด 1-0 นะฮะ เกมเหย้าบอลถ้วยดัตคัพบอลไม่เปิดราคาครับคู่นี้ แพ้โกนิงเก้น 1-2 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์บอลราคาเสมอเสียครับ แพ้เอ็กเซลซิเออร์ 1-0 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์รอง 0.5 เสียครับ แพ้ลีแอส 1-8 นะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.75 เสียฮะ และชนะโฟเลนดัม 1-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 0.5 กินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 5 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงได้ 6 เสีย 9 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมด 14 นัด PSV ไฮโอเฟนครับชนะ Fortuna Sittard ไป 12 นัด เสมอกันในเวลา 2 นัด ส่วน Fortuna Sittard ไม่สามารถเอาชนะ PSV ไฮโอเฟนได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 เจ้าบ้าน PSV ไฮโอเฟนค่อนข้างนอนมาครับ เพราะฟอร์มการเล่นช่วงนี้โคตรโหด ด้วยการคว้าชัย 5 จาก 6 เกมหนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใคร และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 18 ประตูเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเจอใครกูไม่มีกลัว แถมเกมนี้ได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองด้วยก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความดุดันมากขึ้นเป็นเท่าตัวครับ สวนทางกับทีมเยือนอย่างฟอร์ตูน่าซิตตาที่ผลงานนอกรังพังไม่เป็นท่าหลังพ่าย 4 จาก 5 หนท้ายในลีกชนะ 1 และโดนทะลวงแนวรับเละเป็นขี้ก้าวตุง แถมศักยภาพกับความสามารถของนักเตะก็ห่างชั้นกับคู่แข่งพอสมควร ฉะนั้นไม่แปลกครับที่จะขอเทใจไปต่อ PSV ไฮโอเฟนเต็มพิกัด ที่เด็ดบอลต่อ PSV ไฮโอเฟนราคา 2.5 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ PSV ไฮโอเฟนเปิดบ้านเอาชนะฟอร์ตูน่าซิตตาร์ไป 4 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.75 วางสกอร์สูงนะครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 คู่ที่ 2 เราไปกันที่ฟุตบอลถ้วย FA ครับลูตันทาวน์ครับจากลีกวันเจ้าบ้านเปิดสนาม เคนินเวิร์ดโรดรับการมาเยือนฟอเรสต์กรีนจากเนชั่นแนลลีกหรือลีกท้องถิ่นนั่นแหละครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30 นาทีครับ ราคาบอลลูตันทาวน์ต่อ 1 ลูก ใครจะชนะคู่นี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 3,172 คน ให้เจ้าบ้านลูตันทาวน์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 64%ฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 17%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง Forest Green มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 19%ครับ เราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ลูตันทาวน์นะครับ นัดที่แล้ว 5 เปิดบ้านชนะไบรตัน U21 3-1 นะครับ ฟุตบอลบอลถ้วยลีกโทฟี่ต่อ 2 ลูกจบเจ้า ชนะนอร์ทแฮมตัน 1-0 ครับ เกมเยือนบอลลีกวันนะครับต่อ 0.5 กินเต็ม แพ้แมนฟิลด์ 0-2 นะครับ เกมเหย้าลีกวันต่อ 0.75 เสียครับ แพ้แคมบริดจ์ยูไนเต็ด 1-3 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลีกโทฟี่นะครับต่อ 1 ลูกเสียครับ และแพ้สตีฟเนต 0-2 นะฮะ เกมเยือนลีกวันบอลราคาเสมอเสียครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดของผู้มาเยือนอย่างฟอเรสต์กรีนครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะบอลเลแฮมวูด 2-1 นะครับ ฟุตบอลเนชั่นแนลลีกต่อ 0.25 ได้ครับ เสมอเลสเตอร์ซิตี้ U21 2-2 นะครับ เกมเหย้าเนชั่นลีกครับต่อ 1 ลูกเสียครับ แพ้คารายูไนเต็ด2-4 ฮะ เกมเยือนเนชั่นแนลลีกรอง 0.25 เสีย ชนะเวิร์ชิง 4-1 นะครับ เกมเยือนฟุตบอล FA คัพต่อ 0.5 กินเต็ม และแพ้โรดเดล 1-0 นะครับ เกมเหย้าเนชั่นแนลลีกต่อ 0.25 เสียครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ทั้งหมดครับลูตันทาวน์ครับเอาชนะฟอเรสต์กรีนไป 6 นัด เสมอกันในเวลา 3 นัด ส่วนฟอเรสต์กรีนชนะลูตันทาวน์ได้นัดเดียวเท่านั้นครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 เจ้าบ้านลูตันทาวน์เหนือกว่าค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้บู๊ในรังเหย้าตัวเอง ศักยภาพของขุมกำลังและมาตรฐานของลีก แน่นอนว่าสโมสรระดับลีกวันกับคู่แข่งที่มาจากเนชั่นแนลลีกหรือนอกลีกที่เราคุ้นเคย ซึ่งจุดแข็งของเจ้าถิ่นก็คือเกมรุกที่ดุดันตามสไตล์กุนซือแจ็ควิลเชียร์เอาไอสัตว์นี่มันอยู่นี่เหรอวะ เพิ่งรู้ด้วยเนี่ย ที่ถอดแบบมาจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เจ้าตัวเคยค้าแข้งมาอย่างยาวนาน ยาวอยู่แหละไอสัตว์มึงเจ็บบ่อยชิบหาย เชื่อว่าเกมนี้น่าจะปิดงานเก็บชัยไปได้แบบไม่มีปัญหาครับ และเชื่อเลยว่าผู้มาเยือนอย่างฟอเรสต์กรีนน่าจะต้านทานความดุดันของพวกเขาไม่ไหว แนะนำอยู่ต่อลูตันทาวน์สถานเดียวครับ ทีเด็ดบอลต่อลูตันทาวน์ราคา 1 ลูกนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ลูตันทาวน์เปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์กรีนไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูง อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 ครับ คู่ที่ 3 ครับ เราไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เอาส์บวกเจ้าบ้านครับ เปิดสนาม WWK Arena รับการมาเยือนเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30 นาทีครับ ราคาบอลดอร์ทมุนด์บุกมาต่อ 0.75 คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อกผลโหวตรวม 11,666 คน ให้เจ้าบ้านเอาส์บวก มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 8%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 22%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 70%ครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเอาส์บวกนะครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านแพ้โบคุม 1-0 นะครับ ฟุตบอลเดเบโพคาวต่อ 1 ลูกเสียครับ แพ้ไลซิก 0-6 ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีการอง 0.5 เสียครับ เสมอ FC โคโลน 1-1 ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีการอง 0.5 กินเต็ม เสมออูม 1-1 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 เสียครับ และชนะโวล์ฟบวก 3-1 ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอกินเต็มฮะ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 4 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงได้ 6 เสีย 14 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ นัดที่แล้วครับเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวต่อ 0.5 เสียครับ ชนะ FC โคโลน 1-0 ฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ 1.5 เสียนะครับ ชนะ FC โคเปนเฮเกน 4-2 ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.75 กินเต็ม แพ้บาเยิร์นมิวนิก 1-2 เกมเยือนบุนเดสลีการอง 1.5 ได้นะครับ และเสมอ RB ไลป์ซิก 1-1 ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ 0.75 เสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงได้ 6 เสีย 1 ประตู สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ เอาบวกครับเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ 5 นัดเสมอกันในเวลา 7 นัด ส่วนดอร์ทมุนด์เอาชนะเอาบวกไปได้ 17 นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โจ๊กเกอร์นัทคู่นี้ครับไม่แปลกใจเลยที่ราคาเลือกเปิดให้ดอร์ทมุนด์ต่อ 0.75 เนื่องจากภาพรวมเสือเหลืองยังโชว์ฟอร์มได้ดีอยู่ โดยเฉพาะในตอนนี้ที่คว้าชัยมาแล้ว 3 นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วย แม้ว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเพิ่งลงเตะไป 120 นาทีเต็ม ในบอลถ้วยเดเวโพคาวมาก็ตาม แต่ด้วยขุมกำลังที่เหลือใช้บวกกับความมั่นใจที่ดีกว่าเยอะส่งผลให้แมตช์นี้ถือครองความได้เปรียบอยู่ดีครับ ต่างกับเอาส์บวกเจ้าบ้านครับที่ฟอร์มลูดยาวด้วยการไม่ชนะใครเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันรวมทุกถ้วยทุกรายการแล้ว แถมเพิ่งกระเด็นตกรอบบอลถ้วยมาอีกซะด้วยมองดูแล้วการเปิดบ้านคราวนี้ไม่มีอะไรที่จะสู้คู่แข่งได้เลยสักนิดเดียว กับราคาบอลที่เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ต่อ 0.75 คงไม่ต้องคิดเยอะอะไรแล้วครับ กับทีมที่เหนือกว่าทุกทางแบบนี้ยังไงก็ต้องเลือกถือหางดอร์ทมุนด์ชัวร์ 100%ทีเด็ดบอลต่อดอร์ทมุนด์ราคา 0.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับดอร์ทมุนด์บุกเอาชนะเอาบวก 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 นะฮะ กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปน เกตาเฟ่เจ้าบ้านเปิดสนามโคลิเซียมสเตเดียมรับการมาเยือนกิโรนาเวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 3ครับ ราคาบอลเกตาเฟ่ต่อปอปอ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 5,849 คน ให้เจ้าบ้านเกตาเฟ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 42%ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 32%ส่วนผู้มาเยือนอย่างกิโรนามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 26%ครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่นะครับ นัดที่แล้วชนะอินเตอร์เดเบลเดโมโลมา 11 ประตูต่อ 0 ครับ เกมเยือนบอลถ้วยโกปาเดเล บอลไม่เปิดราคาครับคู่นี้ ชนะแอตบิลเบา 1-0 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารอง 0.75 กินเต็ม แพ้เรอัลมาดริด 1-0 นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารอง 1 ลูกจบเจ้า แพ้โอซาซูน่า 1-2 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารองปอปอเสียนะครับ เสมอเลบันเต้ 1-1 ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าต่อ 0.5 เสียครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 4 เสียไป 3 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของกิโรนาผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วในฟุตบอลถ้วยโคปาเดเลนะครับ เสมอคอนสแตนเซีย 1-1 ฮะ ต่อ 2.5 เสียครับ เสมอเรอัลโอบิโด 3-3 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าต่อ 0.75 เสียครับ แพ้บาร์เซโลนา 1-2 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารอง 1.75 กินเต็ม ชนะบาเลนเซีย 2-1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าบอลราคาเสมอกินเต็มครับ และเสมอเอสปันยอน 0-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าบอลราคาเสมอจบเจ้าฮะ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 4 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสียไป 9 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ 16 นัดที่ผ่านมาครับ เกตาเฟ่ครับชนะกิโรนาไป 6 นัด เสมอกันในเวลา 4 นัด ส่วนกิโรนาก็ชนะเกตาเฟ่ได้ 6 นัดเช่นเดียวกันครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกลมโต๊ะ VIP เจ้าถิ่นเกตาเฟ่ผลงานในบ้านย่ำแย่เพราะ 4 เกมแรกคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนกิโรนาผลงานนอกบ้านย่ำแย่ 4 เกมแรกยังไม่ชนะใครเลยจมอยู่บ๊วยของตาราง โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านดีกว่าครับ เนื่องจากเกตาเฟ่ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน เกมเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกบอลถ้วยโกปาเดเลพวกเขาก็เพิ่งถล่มคู่แข่งจากลีกที่ต่ำกว่าถึง 11 ประตูต่อ 0 บ่งบอกได้ว่าเกมรุกของพวกเขากำลังมั่นใจ บวกกับฝั่งของทีมเยือนกิโรนาก็มีผลงานที่ย่ำแย่และเลวร้ายมากๆอยู่แล้ว เพราะยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้เลย เกมนี้จึงมองว่าเกตาเฟ่น่าจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ ทีเด็ดบอลต่อเกตาเฟ่ราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะกิโรนาไป 1 ประตูต่อ 0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.0 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 5 ครับ เราไปกันที่ฟุตบอลปรีเมล่าโปรตุเกส สปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอโคเซอัลวาลาเดรับการมาเยือนอัลแวกาเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 35 ครับ ราคาบอลสปอร์ติ้งลิสบอนต่อ 2.50 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 3,112 คน ให้เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 64% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 26%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลแวกามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 10%ครับ Head to Head การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 2 นัดเท่านั้นนะครับ นัดที่แล้วครับสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะอัลแวกาไป 5 ประตูต่อ 1 ในบอลโปรตุเกสลีกครับ และอัลแวกาครับเคยเอาชนะลิสบอนได้ 1 ครั้ง พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP คู่นี้เพิ่งเจอกันมาหมาดๆเมื่อต้นสัปดาห์ในศึกฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับ โดยในเกมนั้นครับสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะอัลแวกาไปได้ถึง 5 ประตูต่อ 1 แมตช์นี้เล่นในเวทีบอลลีกและเล่นในบ้านของลิสบอน บอกเลยว่าเจ้าบ้านได้เปรียบเป็นอย่างมากครับ โดยเรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าลิสบอนแข็งแกร่งมากกว่า เกมรุกก็อันตรายและเฉียบคมเป็นอย่างมาก คุณภาพขุมกำลังนักเตะก็เหนือกว่าเยอะฮะ เกมนี้มั่นใจว่าพวกเขาจะเปิดบ้านไล่ต้อนเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ ทีเด็ดบอลต่อลิสบอนราคา 2.50 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะอัลแวก้าไป 3 ประตูต่อ 0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันศุกร์หรรษาที่ 31 ตุลาคม 2568 ครับ มีคู่ไหนบ้างผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ฮอลแลนด์ PSV ไอน์โฮเฟนเปิดบ้านรับการมาเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดครับ เกมนี้เจ้าบ้าน PSV ต่อ 2.5 ลบ 10 ผมให้ PSV ไอน์โฮเฟนเอาชนะฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดไป 4 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.75 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ฟุตบอลถ้วย FA คัพอังกฤษ ลูตันทาวน์เจ้าบ้านพบกับฟอเรสต์กรีนนะครับ เกมนี้เจ้าบ้านลูตันทาวน์ต่อ 1 ลูก ผมให้ลูตันทาวน์ชนะฟอเรสต์กรีนไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่ 3 ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เอาส์บวกเจ้าบ้านครับ พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คู่นี้ผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์บุกมาต่อ 0.75 ผมให้ดอร์ทมุนด์ชนะเอาบวกไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.00 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 4 ฟุตบอลลาลีกาสเปน เกตาเฟ่เจ้าบ้านพบกับกิโรนานะครับ เกมนี้เจ้าบ้านเกตาเฟ่ต่อปอปอ ผมให้เกตาเฟ่ชนะกิโรนาไป 1 ประตูต่อ 0 กำแพงอยู่ที่ 2.0 วางสกอร์ต่ำครับ และคู่ที่ 5 ครับ ฟุตบอลปรีเมร่าลีกาโปรตุเกส สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านรับการมาเยือนอัลแวกา เกมนี้เจ้าบ้านลิสบอนต่อ 2.50 นะครับ ผมให้สปอร์ติ้งลิสบอนชนะอัลแวกาไป 3 ประตูต่อ 0 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหนโดนใจคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะฮะ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราฮะ ฝากแอดไลน์ที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ แม้แต่บาทเดียวสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขออวยพรให้คุณผู้ชม มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆ โชคดีมีชัยเงินทองไหลมาเทมา พบความสุขตลอดปี เวลาของเราหมดแล้วครับวันนี้ไปแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน